แหม มาแล้วต้องใช้ให้คุ้ม
มาถึงช่วงนี้ครับพี่
ครับผม
ช่วง music guru โดยผู้รู้ตัวจริงนั่นเองนะฮะช่วงที่ศิลปินเขาจะตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องดนตรีแบบสดๆที่นี่เลยนะฮะและตอนนี้พี่ทรายฟาเรนไฮต์อยู่ที่นี่แล้ว
ใช่แล้วมีน้องส่งข้อความเข้ามาถามนะฮะว่า
โอเค ค่ะ
เวลาไปร้องคาราโอเกะ วะ
คาราโอเกะ
คาราโอเกะเพลงถึงเวลาต้องเรียนรู้พอ
โอเค อือฮึ
ครับ
ถึงท่อนฮุกทีไรเนี่ยเสียงหนูร้องไม่ถึงสักทีพยายามปีนจนข้างห้องเนี่ย check out กันไปหมดเลยเขาเรียกว่าเช็คบิล
เออตกลงมาตลอด
โอ้โห
ออกเลย รับไม่ได้
เสียงดังไปอ่ะ
จะทำยังไงดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับ
อืม สงสัยต้องลดคีย์ลงมาแล้วล่ะคิดว่า
เพราะ เพลงนี้ร้องมาเรื่อยๆมันจะ
มันจะสูง
ท่อนปกติจะเรื่อยๆประมาณนึงแต่พอเข้าฮุกนี่คือจะพีคฉีกโดดไปเลยอย่างเงี้ย
อืมอืม มันก็จะสูงหน่อยใช่เพลงนี้ก็คือแบบ
อ่าครับ
range เสียงมันจะกว้าง ท่อน A เนี่ยจะต่ำมากใช่แล้วก็ท่อนฮุกแล้วก็ท่อน
ก็จะแบบเสียงต่ำๆนะ
bridge เนี่ยก็จะสูงมากถ้าเกิดในกรณีที่เราร้องไม่ถึงจริงๆอาจจะต้องเปลี่ยนคีย์นะคะพี่คิดว่านะเพราะว่า อืมน่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอะเปลี่ยนคีย์ดีกว่า
แต่ว่าส่วนตัวพี่ทรายเองเวลาที่ร้องเพลงนี้เนี่ยแบบมีเรื่องอะไรที่เราระวังเป็นพิเศษไหมฮะเช่นแบบว่าจะต้องระวังท่อนนี้ไม่ให้ปลิ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีค่ะถ้าเกิดเป็นในส่วนของการอัดเสียงใน สตูดิโอนะมันก็ต้องแบบมันค่อนข้างที่จะต้อง สมบูรณ์ก็ต้องมีเหมือนกันแบบ
ครับ
ท่อนนี้ไม่สูงเกินไปไม่ต่ำเกินไปคือประมาณว่าไม่ให้มันเพี้ยนนั่นแหละก็มีอยู่เพราะว่าเพลงนี้มันร้องยาก
อืม อืม
ทรายเองก็แทบแย่เหมือนกัน
เออ
<laughs> แทบแย่เหมือนกันค่ะเพลงนี้นะ
ตัวเจ้าของเขายังเหนื่อยเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ครับ
อยากจะบอกคุณน้องท่านนี้ครับว่ามันเป็นคาราโอเกะฮะ เราไม่ได้ประกวดเดอะสตาร์นะครับผม
ก็
ลดคีย์ตัวเองแล้วก็สนุกต่อไปได้ดีกว่าใช่
ลองเอาสนุกสนุกเอาตามอารมณ์เอาตามความรู้สึกเราดีกว่าใช่ไหม
ใช่
ก็ใช่ค่ะก็คือแบบอยากให้ร้องเอาแบบว่าอาจจะไม่ต้องทำเสียงแบบเหมือนทรายเป๊ะก็ได้แต่ว่า
อืม
ร้องออกมาจาก feel อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น
อืม
feeling ก็ได้ก็น่าจะโอเคนะอืม
อืม บวกกับข้อความต่อมานะฮะน้องส่งมา
ครับ
ว่า
ว่าร้องเพลงนี้แล้วไม่ได้อินไปกับเพลงจะร้องออกมาได้ไหมครับพี่ทรายผมว่าวิธีการนี้ไม่ยากครับมันเพลงนี้พูดถึงเรื่องราวของการสูญเสียคุณลองทำให้ชีวิตตัวเองสูญเสียอะไรสักอย่างดู
อืม ครับ สร้างประสบการณ์จริงให้เกิดขึ้น
เช่น ใช่เข้าไปสมมุติร้องคาราโอเกะในห้างอยู่งี้
เราไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้มั้ง
ครับ
คุณรู้สึกไม่อินเพลงนี้เดินออกมาแล้วเอามือถือที่แพงที่สุดของคุณไปวางในห้องน้ำแล้วเดินออกมาเลย แล้วทิ้งเวลาไม่เกิน5
ครับ
นาทีครับกลับไปพอมันหายไปแล้วความรู้สึกมาทันทีครับ
ฮะ
โอ้โห
ถึงเวลาต้องเรียนรู้แล้วล่ะ
อันนั้นมันก็อาจ
เป็นสิ่งที่พี่โต้เจออยู่เป็นประจำ
จะทำให้
ครับ
เราอินกับมันมากเกินไปก็จริงๆแล้วถ้าเกิดสมมติว่า
อินผิดทาง
ใช่ถ้าร้องแล้วมันแบบไม่อินไปกับเพลงแล้วถามว่าร้องออกมาจะดีไหม
<laughs> ครับ
อืม
อาจจะไม่ค่อยดีอะค่ะมันก็จะ
อืม
ไม่ได้
ไม่ได้ feeling
feel ไม่ถึงอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนร้องให้จบๆไป
อืม
อืมอะไรแบบนั้น
ครับอย่างเพลงนี้ตอนที่พี่ทรายร้องนี่พี่ทรายแบบจินตนาการเรื่องราวยังไงอะ สร้างเรื่องราวสร้างจินตนาการยังไงที่จะบิวอารมณ์ออกมา
ก็
เอามือถือไปไว้ในห้องน้ำ
ยังไม่ใช่แบบนั้น เอ๊ะตอนนี้ <laughs> ก็คงจะเป็นในส่วนของ การนึกถึงเหตุการณ์ที่แบบเราเคยสูญเสียหรือว่าเราเคยต้องจากใครสักคนหนึ่งนะคะ
ครับ
แล้วก็ค่อยๆเอาอารมณ์ตอนนั้นเนี่ยมาใช้กับเพลงมากกว่า
แต่ไม่ยากครับเพลงนี้มีมิวสิกวิดีโอแล้วคุณดู MV ก็อินแล้วแหละ
<laughs> นะ
ใช่นะฮะอ่ะนี่ก็เป็นช่วง
ใช่
music guru ครับเรียกว่าใช้พี่ทรายกันคุ้มเลยทีเดียวนะฮะช่วงสุดท้ายนี้ครับแหมก็อยากให้พี่ทรายเนี่ยฝากสักครั้งหนึ่งแล้วกันสำหรับคุณผู้ชมครับที่ชื่นชอบแล้วเข้ามาดูใน
ครับ
YouTube จนแตะหลักล้านวิวให้พี่ทรายได้ชื่นอกชื่นใจแล้วเนี่ยพี่ทรายอยากจะบอกตรงว่าพี่ทรายชื่นใจแค่ประมาณ 50% ฮะอีก 50% เนี่ยจะชื่นใจสุดๆถ้าคุณมาดาวน์โหลดต่อนั่นเองครับแน่
ใช่ครับ นี่พูดแทนใจดำพี่ทรายเลยนะฮะ
ถูกต้อง โอ้ถูกต้องที่
เพราะฉะนั้นพี่ทรายครับเราจะดาวน์โหลดอย่างถูกต้องได้อย่างไรบ้างครับ
สามารถเลยค่ะตอนนี้โหลดได้แล้วค่ะดอกจัน123 0160
อืม
แล้วกดโทรออกนะคะแล้วก็ใน
ครับผม
iTunes ก็มีแล้วสามารถโหลดได้ แล้วก็สามารถ
search ชื่อเพลงภาษาไทยได้เลยถึงเวลาต้องเรียนรู้
ใช่ถึงเวลาต้องเรียนรู้นะคะก็สามารถโหลดได้เลยแล้วก็ สามารถติดตามข่าวสารได้ใน facebook.com/upgband นะคะแล้วก็ Instagram ด้วยก็สามารถติดตามได้ทั้งของ upgband แล้วก็ของ ทราย ฟาเรนไฮต์ เหมือนกัน
Yeah
ก็
ของพี่ทรายนี่สะกดยังไงฮะ Instagram
ZAI FAHRENHEIT ค่ะทราย
สายฟาเรนไฮต์เลย
ทรายฟาเรนไฮต์เลย
ฟาเรนไฮต์ใช่
ตรงตัวเลยนั่นเองครับอ่ะก็ส่งกำลังใจกันมาเยอะโดยการดาวน์โหลดแบบถูกต้องครับคุณโหลดเยอะเมื่อไหร่ซิงเกิลต่อไปยิ่งมาเร็วเมื่อนั้นนะฮะ
ครับ
ใช่ถูกต้องค่ะก็ยังไงก็ขอฝากโหลดด้วยอะไรเงี้ยคือตอนนี้แบบ
ครับ
MV ก็ล้านกว่าคือตอนนี้ก็ชื่นใจมากแต่ว่าจะยิ่งชื่นใจมากถ้าโหลดดอกจัน 123
ครับ ถ้าโหลดได้ล้านกว่าด้วย นะครับ
ถูกต้อง
โอเคยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ทรายมากๆนะคร
ค่ะ
ขอับคุณ
ค่ะ
บขอบคุณคร
ครับพี่ชายขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 และช่อง 33 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี